รู้ไหมทุกคนเที่ยวมิลานหนึ่งวันใช้ตังค์แค่ เจ็ดสิบ บาทนะ วันนี้เราอยู่ที่มิลานประเทศอิตาลีกัน เราเริ่มวันโดยการเติมพลังงานจากกาแฟก่อน อันนี้ก็คือ Starbucks ที่อยู่ที่มิลานนะฮะ ถ้าหากว่าใครมีโอกาสมาที่มิลานเนี่ย ผมจะบอกว่าอาคารตรงเนี้ยคือสวยมากๆเลย ซื้อกาแฟหนึ่งแก้วสามารถถ่ายรูปได้เยอะมาก หลังจากซื้อกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าเดินไปยังปราสาทฟอร์ซา ซึ่งปราสาทฟอร์ซาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในศตวรรษที่ สิบสี่ และเป็นอดีตพระราชวังหลวงที่ประทับของผู้ปกครองนครมิลาน หลังจากนั้นเราก็เดินทะลุสวนที่อยู่ด้านหลังปราสาทนะครับ ไปยังประตูชัยแห่งนี้ ประตูชัยแห่งเนี้ยดูคลับคล้ายคลับคาก็เหมือนกับของฝรั่งเศสนะ แต่ถ้าสังเกตให้ดีก็ไม่ได้เหมือนกันโดยทีเดียวเลย ทุกคนรู้ไหมครับว่าจุดไหนที่เหมือนและจุดไหนที่ต่างกัน ลองพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่เราเดินมาครึ่งค่อนวันเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยละ ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับที่พักไปพักนะครับ โดยที่เราเนี่ยเลือกที่จะนั่งรถรางกลับไปยังที่พัก ซึ่งค่าโดยสารในมิลานเนี่ยจะอยู่ที่แค่ครั้งละ สอง ยูโรเท่านั้นเอง และตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึงหน้าวิหารดูโอโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลย เรารู้สึกว่าคนมันเยอะไปนะครับ เราก็เลยยังไม่ถ่ายรูปในช่วงนี้กะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนน่าจะออกมาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง โชคดีนะครับที่เราพักอยู่ในเมืองแล้วก็โรงแรมอะอยู่หน้าวิหารเลย เราก็เลยมีโอกาสได้เดินมาเล่นที่มหาวิหารอย่างเงี้ยในช่วงตอนกลางคืน ซึ่งทุกคนเราชอบมากเลยเพราะว่าคนมันไม่เยอะนะฮะ ถ้าว่าใครจะมาเที่ยวตอนกลางคืน ผมก็ขอเตือนไว้หน่อยนะครับว่าอาจจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามิลานก็ขึ้นชื่อเรื่องโจรพอสมควรเลย สรุปนะครับวันนี้ผมใช้เงินแค่ สอง ยูโรสำหรับการเดินทางภายในเมืองมิลาน อันเนี้ยไม่นับค่ากินนะทุกคน